บ้านหลังนี้นะครับใช้ระบบน้ำบาดาลนะครับ เก็บเข้าสู่แท้งสองถังนะครับ แล้วก็ผ่านปั๊ม แล้วก็ผ่านเครื่องกรองน้ำใช้ พี โอ อี แล้วก็จ่ายสู่บ้านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึงความสามารถเจ้าเครื่องกรองน้ำใช้ภายนอก พี โอ อี ตัวนี้กันก่อนนะครับ เครื่องกรองน้ำใช้ พี โอ อี นะครับ ตัวนี้มี ยู เอฟ Membrane นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเครื่องกรองน้ำแบรนด์อื่นๆถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ความสามารถในการกรองของเขาเนี่ยสามารถกรองได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน เพราะฉะนั้นคนที่เคยมีปัญหาในเรื่องการแพ้น้ำ สุขภัณฑ์มีคราบเหลือปัญหาเหล่านี้หมดไปแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เจ้าเครื่องกรองน้ำใช้ภายนอกตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบการควบคุมอัตโนมัตินะครับ นอกจากระบบควบคุมอัตโนมัติแล้วยังมีวาล์วควบคุมสี่ทิศทางให้ท่านอีกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถควบคุมด้วยมือได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ น้ำจากบาดาลที่ยังไม่ผ่านเครื่องกรองนะ เรามาเปิดกันดูนะครับ ทีนี้ อ่ะ แล้วก็มาดูน้ำที่ผ่านเครื่องกรอง พี โอ อี นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ น้ำฝั่งนี้ไม่ได้ผ่านเครื่องกรองน้ำตรงนี้ผ่านเครื่องกรองน้ำใช้ พี โอ อี นะครับ หากท่านไหนสนใจติดตั้งสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า ต้องบอกก่อนนะครับ ติดตั้งฟรีทั่วประเทศนะครับ และพร้อมบริการหลังการขายนะครับ ดูแลฟรีตลอดอายุสัญญานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหมดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆมารบกวน